อ่า ฮุกอิบวันนี้อยู่ในช่วงของ Fishing Gear นะครับแล้วก็ Fishing Gear เทปนี้สนับสนุนโดยบริษัท Tackle Master วันนี้ เอาคันอาบูนี่ครับร้อยปีนะครับเห็นไหมครับสีสวยไหมครับ สีออกเป็นสีแบบเขาเรียกอ่ะสีทองแดงอะนะฮะ ส่วนนี้คล้ายๆ pink gold เลยบอกไม่ถูกสีออกทองแดงเลยนะครับแล้วก็ ด้ามเป็นไอ้นี่เลย เป็นไม้ก๊อกเห็นไหมครับ สวยงามมากคันรุ่นนี้มันมีทั้งมีมีทั้ง bait แล้วก็ spin นะมี weight อะไรบ้างผมขึ้นให้ดูตรงนี้เลยดีกว่าจะได้แม่นนะพอดีผมอยู่ที่บ่อแห่งหนึ่งนั่นแหละครับบ่อนี้ก็คือบ่อทิพย์มงคล นะครับวันนี้ก็ให้ผมมาลอง test ปลาในบ่อนี้เขาบอกว่ามันมีปลาทั้งปลาเก๋าทั้งปลาหมอ นะครับจะเจอปลาอะไรก็ว่ากันแล้วก็ประกบกับรอก ABU Black Max ตัวนี้ตีง่ายมาก Black Max นี่เป็นรอกราคาประหยัด นะครับ นี่นะฮะเป็นรอกที่รูปทรงสวยงามครับสีสันนี่ดำตัดแดงเลยแล้วก็ผมขึ้นสเปคตรงนี้ให้ดูก็เลยแล้วแล้วกันนะครับเป็นเป็น Black Max สี่แล้วนะครับตัวนี้ใช้งานง่ายสำหรับอาบูกาเซียตัวนี้ นะฮะ สุดยอด เอาละเอาละเจี๊ยบ เอาละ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  เอาแล้วเอาแล้ว โอ้ย เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วกัดแล้ว โอ้โห ลมลมก็แรงจริง นี่ดู action คันแบบนี้ตัวนี้น่าจะเป็นปลาเก๋า ใช่ไหม เดี๋ยวนี้ยกได้ปะ ยกได้เลยนี่ไงยกเลยดีกว่าเนี่ย ยกเลย โอ้ยนี่นะฮะ อ๋อ อาบูมาดูกันนะครับนี่นะฮะปลาเก๋านะครับ จากผลงาน ABU Black Max นะครับแล้วก็คันอันนี้ ABU ร้อยปี นะครับ
เออ ปล่อยให้มันลงพื้นก่อน ตับเลยอ่ะ
เราก็ยืนตกกันตั้งนานเราก็ได้แต่ปลาอะไรนะปลาเก๋า
ใกล้กันด้วย ไม่ตามมาใกล้ แล้วนั่นแหละ
เอาแล้วกัดแล้ว อือหือ
เขารู้
อะ
เขารู้
เบรกแข็งอยู่ครับไม่ต้องห่วงอันนี้แข็งแล้ว
ตั้งใจ
อือหือ
บอกแม่งขนาดหน่อยเดียว
โอ้โหตัวนี้
เอาเรื่องนี้เนี่ยนะ
เอาเรื่องครับ
ใช้ได้เลยอ่ะน้ำหนักดีมาก
อ๋อ
ที่ตลิ่งมันจะมีรูอยู่
ฮะ โอ้โหม้วนน้ำอยู่นะเห็นไหมฮะ
ใช่
น่าจะเป็นปลาหมอแล้วตัวนี้ โอ้หมอ เห็นไหม
เออได้เรื่องเลย
โอ้โห
ตัวมันย่อยย่อยที่ไหนเนี่ยหัวปึ๊บเลยว่ะ
โอ้โห โอ้โหอ้าวมาดูนะครับนี่นะครับปลาหมอทะเลตัวนี้ นะครับสายพิกัดน่าจะกิโลได้ครับเจ๊บ
สามสี่ห้า
น่าจะสาม
ไอ้ สาม
สามขึ้นนะตัวนี้นะกับรอก ABU Black Max นะครับแล้วก็คัน ABU ร้อยปีสปีเวทสิบสองยี่สิบนะครับ เราอยู่กันที่บ่อทิพย์มงคลนะครับขอบคุณบ่อด้วยขอบคุณเทคเกอร์มาสเตอร์ด้วยนะครับ อ่าใครที่อยากได้อุปกรณ์ชุดนี้ก็สอบถามได้จากร้านค้าอุปกรณ์ตกปลาทั่วไปนะฮะ วันนี้ก็ลาไปตรงนี้เลยดีกว่านะฮะ